เที่ยงนี้ทานอะไรกันตอนนี้นะคะ พี่นาทีก็มาถึงที่โคกหนองนาแล้วนะคะ
ไว้แล้วไว้ละ
ไว้แล้วแหละ
เอามาเก็บมันก็เต็มห้องมีที่เก็บ
เชือกเหรอ
เหลือเอาไป
เราคุยกันแล้ว
อ๋ออ๋อดิไม่รู้เรื่องเลย
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะกับข้าว
กัปตันมันใส่ไหมมันใส่แบบ
กัปตันทำอะไร
เห็นแล้วประทับใจนะกัปตันมันใส่เลยที่เอาให้ไม่ออกไม่นั่นเลย
ครับผมนี่แหละมีอะไรก็ให้
ของดีเหรอ
มากินข้าวด้วยกันนะพี่น้อง
แต่เอ็นแต่ที่มีอะไร
สี่หนุ่มทานข้าววันนี้ก็ happy birthday จ่าเอ็มด้วยนะคะ
มาเพราะงาน
ตอนนี้ยูทูบเบอร์วันเกิดเดือนนี้ก็ไล่ๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันเกิดลุงพลวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ก็มีลุงพลมีเอ่อพี่ชัยนะคะ วันที่ สิบแปด เป็นพ่อพงษ์วันที่ สิบแปด ก็เป็นพ่อพงษ์นะคะ
อ้าว
แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นของพี่โอนะคะ และวันนี้เป็นของจ่าเอ็มนะคะ happy birthday นะคะ
เก็บด้วย เก็บอาการด้วย
โอ้
หมุนสามรอบไปบอก
อ้าว
พี่กัปตัน
เอาแล้ว
ฮะ
พี่กัปตันต้องหมุนสามรอบ
เดี๋ยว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 
คงได้ไหมคะ
ไปไปหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าลาย
ได้ได้ยินได้ยินว่ามีช่องอดิศรด้วยเหรอคะ
ไปหมุนสองรอบตัวเขาหมุนห้ารอบ
แล้วก็ให้หมุนสามรอบ
ช่างพง
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
มาลีนะคะ
หมุนสามรอบ
สอง
สามยัง
อีกรอบนึง อีกรอบนึงสาม
หมุนเลยดิ
ว้าว
หมดหรือยังอ่ะอยากได้อีก
นี่ช่องพี่อดิศรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมุนนุกกี้หมุนเลย
นุกนุกเหรอ
สามรอบเร็ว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 
สองสาม
สองครึ่ง
สามแล้ววินแล้ว
โอ้เห็นแม่ไปเบิ่งแกงก่อน
กัปตันหมุน
ครับ
โอ้สองหมุนหกสามเนี่ย
กัปตันต้องหมุน โอวินอยู่นะคะ
หนึ่ง
ศูนย์จุดห้า
เอฟซีวินหัวหมดแล้ว
อ่าโกโกไลท์สามรอบหนึ่งสองสาม
เลยเลย
พี่เสือ
พี่นิกตกใจเลย
สามรอบเลยหมุนหมุนหมุน ดีนะไม่มีช่องนิกกี้ไม่งั้นนิกกี้หมุนแบบงง
หมุนหรือยัง
หมุนหมุนหมุน
พี่เสือหมุน
หมุนดิ
หมุน
หนึ่งแล้ว
สอง
สอง
สาม ต่อไป
คนดูก็วินด้วยนะ
อ่าคนนี้เด็ด คนนี้เด็ด
แล้วสามหมุนสามหมุนสายจะวิน
หมุน
หมุน
หนึ่งเอา
โอ้โหไม่ยอมหมุนเลย
ไม่ยอมหมุนเลยแดงยังเก่งด้วย
ของพี่พี่ละวันเดาให้ดูแล้ว
พี่พี่ลาวัน
พี่แอนแฟมิลี่แล้วก็พี่ชิดกับแม่มาพี่ชิดยังไม่เห็น
อ๋อ
พี่ดิง อันนี้ก็ของคนเดิมพี่ชัย กองเอาไปทั้งร้านเอาไปทั้งร้านเลย
ยกไปทางร้าน
หมดแล้วนะคะมี
ครับ
ว้าว
คือส่วนที่เหลือคือของเจ้าเดียว
อ่านว่าอะไรครับคุณแม่อะไรครับ
เมรี่
คุณแม่เมรี่
เมรี่หรือแมรี่ก็ได้ค่ะ
เลยจัดโปรหนึ่งให้กับ
ว้าว แล้วก็อีกคน
โอ้กัปตัน
ครับ
จริงๆแล้วต้องหมุนหกรอบ
ใครครับ
อีกคนนึงเป็นของป้าสมฤทัย
ของเจ้า
คุณแม่สมฤทัยด้วยนะครับ
อุ้ย
มีเสื้อด้วย
พร้อมกับเสื้อนะฮะแล้วก็โปรนะฮะ โปรสองนะครับโปรสองกับไปบวก
สำหรับของช่องอดิศรนะคะ ว้าว ได้เสื้อองค์ปู่ด้วยนะคะ สีชมพู โอ้ ก่อนหน้านี้ก็พี่เล็กซื้อให้นะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นของพี่ปุ้ยนะคะ พี ยู ไอ นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ให้ของพี่อดิศรไซส์ L แล้วก็ของน้องนุกนะคะไซส์ M นะคะ ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ยังนึกถึงน้องๆนะคะ แล้วก็มอบเสื้อปู่ปาริจิตนะคะ ให้กับแอดอดิศรและนุกกี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงนอกจากขออวยพรให้แล้วกันนะคะ ขอให้พี่ปุ้ย พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณแทนพี่อดิศรด้วยค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้สองแอดก็มีสามสีนะคะ มีเสื้อองค์ปู่นะคะ สี สีน้ำเงินนะคะ สีแดงแล้วก็สีชมพูนะคะ เราก็จะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้ครบเจ็ดสีเนาะจะได้ใส่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ นุกกี้ก็รับนะคะ วันนี้ทีมแอดมินนะคะ ทั้งสี่สาวนะคะ มาถึงที่นี่เลยนะคะ อ่า และตอนนี้นะคะลุงพลหลายคนอาจจะถามว่าลุงพลทำอะไรอยู่นะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ ไม่ไม่เที่ยงแหละตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะคะ บ่ายโมงแล้ว ก็ส่วนหนึ่งนะคะลุงพล กำลังทำงานอยู่นะคะ อยู่ที่หน้างานนะคะ แล้วก็ ผลัดกันขึ้นมาทานข้าวนะคะ จะสังเกตเห็นว่าพ่อพงแล้วก็ บ่าวนุนะคะ พี่ๆทีมงานนะคะ จะขึ้นมา ทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ รวมถึงพี่อดิศรนะคะ ก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ลงไปช่วยลุงนะคะ อยู่ที่หน้างานนะคะ ตอนนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ เพราะว่าเวลาทานข้าวของแต่ละคนนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลด้วยนะคะ กับภารกิจ องค์พระปู่ในครั้งนี้นะคะ ให้สำเร็จให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้บูรณะให้ ให้ซ่อมแซมนะคะ องค์ปู่ปาริจิตให้เสร็จสมบูรณ์เนาะ รวมถึงการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ด้วย ส่วนหนึ่งนะคะ แอดก็ช่วยขายผลิตภัณฑ์นะคะ อย่าลืม ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำนะคะ เซรั่มซีบัทอนพัทเบต้ากูแคน และน้องใหม่ ที พี Coffee นะคะ ที่สำคัญนี่เลยค่ะ เสื้อนะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แอดเชื่อว่าหลายท่านคงจะสั่งไปไม่น่าจะต่ำกว่าบ้านละ หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกไซส์เลยนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งนะคะ อย่าลืมสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ แอดไลน์ ที พี Skin Official นะคะ สอบถามหรือสั่งซื้อนะคะที่ ทีมงานทีมแอดมินบริษัทได้เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ว่าจะถ่ายพี่ๆทานข้าวกันนะคะ แต่ว่า ก็
นมเปรี้ยว
แอดมินนะคะให้ไปรับของนะคะที่ เอฟ ซี ซื้อให้กับยูทูบเบอร์นะคะ ซึ่งก็มีกันหลายๆช่องเลยแถมหมุนกันติ้วๆอยู่สามรอบนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ